การส่งเสริมพลังงานความรักเข้าหาตัวบ้าน ทิศทางใน4ทิศตามตำแหน่งวิชา4กลุ่มดาวหลักของวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน พลังงานดาวตะวันออกหรือทิศทางตะวันออกนับเป็นพลังงานที่ส่งผลเรื่องความรักความสัมพันธ์เข้าหาตัวบ้าน หากคุณเป็นคนที่ความรักความสัมพันธ์ไม่ดี คุณลองไปสังเกตดูในทิศทางตะวันออกของบ้านคุณ อาจจะไม่มีหน้าต่างอาจจะไม่มีช่องลมในทิศทางนั้น เพราะฉะนั้น ภายในตัวบ้านคุณควรวางต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมและดอกสวยงาม ในทางกลับกัน หากบ้านคุณทิศตะวันออกเป็นประตูหน้าต่างหรือช่องลม คุณควรจะทำการตรวจสอบให้ประตูหน้าต่างช่องลมอย่ามีเสียงจากบานพับอย่ามีเสียงจากประตู อย่ามีเสียงจากภายนอกเข้าหาภายในเสียงจากภายนอกเข้าหาภายในก็คือประตูแตกหน้าต่างแตก มันจะทำให้ลมวิ่งผ่านลอดช่องของประตูหน้าต่างแล้วทำให้เกิดเสียงอันนี้แหละเป็นตัวที่ทำลายพลังงานความรักความสัมพันธ์ในทิศตะวันออกที่ส่งผลเข้าหาตัวบ้านเพราะฉะนั้นหากคุณฟังแล้วคุณควรรีบทำการแก้ไข หรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเสริมให้มันดีขึ้นเพื่อให้พลังงานความรักความสัมพันธ์ในตัวบ้านคุณดีขึ้นอย่างถาวรในยุค9สวัสดี